ลุยแล้วเนี่ย
โอเค
ครับ ขอนะ
Ready
one two three หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีครับหุ้นซิ่งดีฤทัยประจำวันที่
หุ้นซิ่งดีฤทัยสวัสดีค่ะ
ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ
คลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ซื้อหรือขายหรือให้ลงทุนแต่อย่างใด เป็นเพียงการวิเคราะห์หุ้นเท่านั้นนะคะ
เซ็ตติดลบ ศูนย์จุดห้าสอง อยู่ที่ หนึ่งสี่หกหนึ่งจุดห้าแปด ครับ มูลค่าการซื้อขาย
หกหมื่นสองพันล้าน
หกหมื่นสองพัน ล้านบาทครับตรงนี้ครับนี่แนวรับจะเป็นตรงนี้ครับ หนึ่งสี่สี่สี่ ครับแนวต้านจะเป็น หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ เนาะ
โอเคใช่
ใช่ไหม โอเคครับ หมดแล้ว ก็คือทยอยปรับฐานขายทำกำไรนะครับหุ้นพลังงานสลับ
อ่ะ
ยู พี อ่า
ต่างชาติขายออก ห้าร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาท กองทุนซื้อเข้า สามร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านบาท โบรกเกอร์ขายออก ห้าสิบเก้า ล้านบาท รายย่อยซื้อเข้า สองร้อยสามสิบเก้า ล้านบาทค่ะ
บทวิเคราะห์จาก InfoQuest นะครับ ตัวที่หนึ่งเนาะ
ใช่
C Fresh
ซีเฟรชราคา หนึ่งบาทแปดสิบสี่ สตางค์ บวก หก สตางค์ค่ะ
อืม แนวรับจะเป็น เอาปลอดภัย Time Frame Day ก็จะเป็นหนึ่งบาทเจ็ดสิบสองสตางค์นะครับ ต้านก็ไปรอเบรกแรกครับหนึ่งบาทเก้าสิบถ้าเบรกได้ก็ต้องไปลุ้นอีกทีที่ หนึ่งบาท สองบาทแล้วกันตีเป็นสองบาทสี่สตางค์นะครับ
อ่ะ โอเค
Time Frame สิบห้า นาทีเขาก็ปิดสวยนะปิดโดดด้วยนะครับสำหรับ C Fresh ครับ
ซีเฟรชเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์กุ้งแช่แข็ง ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ เจ็ด ล้านบาทค่ะ
ครับ
แนวรับ หนึ่งบาทเจ็ดสิบหก สตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สองบาทสี่ สตางค์ค่ะ
ครับ ตัวนี้นะเราสนใจตัวนี้ครับ ใช่ไหม อ่า C Fresh ไม่ใช่ C Farm ใช่ไหม
ไม่ใช่ ตีฟาร์มก็เพิ่งติดไปเหมือนกัน
C Farm เรายังไม่มา โอเคทรงสวยนะ C Fresh เปิดที่หนึ่งบาทเจ็ดสิบเก้าครับแล้วก็ขึ้นไปสูงสุดที่หนึ่งบาทแปดสิบสี่ก็คือปิดโดดด้วยเนาะไปรอเบรก อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้าครับ หนึ่งจุดแปดห้า แล้วก็รุ้นเบรก อี เอ็ม เอ สองร้อยด้วยนะครับหนึ่งบาทแปดสิบแปดสตางค์อาจจะพักพอแล้วนะ
อ่ะ
อาร์ เอส ไอ ห้าสิบหกจุดศูนย์เก้า ครับน่าจะได้รับอานิสงส์เกี่ยวกับเงินดิจิตอลด้วยนะ
อ่ะ โอเค
ประมาณนี้ วอลลุ่มซื้อเข้า สองจุดสอง ล้านขายออก หนึ่งจุดสี่ ล้านครับ เอ ที ซี สองแสน ครับ
ส่วนงบของซีเฟสมีกำไรค่ะ
ครับตัวต่อไปนะครับ บี เอ็ม
บี เอ็ม ราคา สองบาทเก้าสิบหก สตางค์ บวก สี่ สตางค์ค่ะ
อันนี้ sideway อยู่ส่วนบนนะแล้วก็มี volume เข้าเก็บมาหลายวันแล้ว ห้าวัน
อ่ะ
อ่า ครับก็ไปรอลุ้นเบรก แนวรับก่อนนะแนวรับจะเป็นสองบาทแปดสิบหกครับถ้าหลุดคือไม่น่าสนใจ ครับต้านก็จะเป็นสามบาทสองสตางค์ครับถ้าเบรกได้ก็ไปดู
ถูกต้อง
time frame week เลย สามบาทสิบแปด ครับ แต่ว่าค่อนข้างซิ่งเนาะสองตัวสามตัวสองตัวที่พูดมานะซิ่งทุกตัวนะ
ใช่
บี เอ็ม ก็ซิ่งด้วยนะครับแต่ว่าจุดที่สวยเขาก็มีนะ ก็คือเขาพักเรียบร้อยมี volume เข้านะครับเตรียมลุ้นเบรกเหมือนกัน ครับต้องยืนสามบาทอย่างสง่าให้ได้ก่อนสำหรับ
อืม
บี เอ็ม นะครับ
บี เอ็ม เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายเหล็ก ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ ห้า ล้านบาทค่ะ
ครับ
แนวรับ สองบาทแปดสิบหก สตางค์ แนวต้าน สามบาทสี่ สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น สามบาทสิบ สตางค์ค่ะ
วันนี้วันเหล็ก
อ่ะ
อ่าเหล็กมานะครับ ตัวนี้ก็ ทรงสวยเหมือนกัน เปิดที่สองบาทเก้าสิบสองครับขึ้นไปสูงสุดที่สองบาทเก้าสิบแปดแล้วก็ลงมาปิดที่สองบาทเก้าสิบหกครับตัวนี้เบรกไปทุก อี เม แล้วนะครับไอใหม่เนาะ ไอไซ หกสิบจุดแปดหก ครับ volume ซื้อเข้า หนึ่งจุดสี่ ล้านขายออก ห้าแสน เอ ที ซี แปดหมื่น ครับ
ส่วนงบของ บี เอ็ม มีกำไรค่ะ
ครับเดี๋ยวขอดู warrant เขานิดหนึ่ง เผื่อเขามีสัญญาณ บี เอ็ม warrant สาม ครับ อืม
อืม
ซิงนะ ดูยึกยักยึกยักอ่ะอ่า
อ่ะ
ลุ้นกลับเหมือนกันนะครับสำหรับ warrant ของ บี เอ็ม ตัวต่อไปนะ
มีข่าว
อ่ะ บี เอ็ม มีข่าว
ใช่
อ๋อ บี เอ็ม ออเดอร์ไหลเข้าพรึบขยายฐานใหม่คุมต้นทุนนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราส่งลงในกลุ่มไลน์นะครับ
อ่ะ
สำหรับ บี เอ็ม ข่าวจาก
ทันหุ้น
ฐานหุ้นนะครับ
ส่วนงบก็มีกำไรค่ะ
ครับตัวต่อไปครับ พีรพัฒน์
พีรพัฒน์ราคา หนึ่งบาทห้าสิบเจ็ด สตางค์ บวก แปด สตางค์ค่ะ
เหมือนจะเคยติดสแกนเราแต่ว่ายังไม่เดินทาง
ถูกต้อง
เป็น sideway up ครับแนวรับจะเป็น หนึ่งบาทสี่สิบ หนึ่งบาทสี่สิบครับ ไม่น่าหลุดหรอก
อ่ะ
ต้านจะเป็นหนึ่งบาทห้าสิบเก้าถ้าเบรกได้ก็ไปลุ้นหนึ่งบาทเจ็ดสิบสองสตางค์ครับ time frame สิบห้านาที อืมสวยเหมือนกันนะยกตัวยกตัวดู
อืม อ่ะ
time frame week จะสวยเนี่ยเห็นไหม
เขาเพิ่งขึ้นมาจาก ห้าสิบสอง week low ไง
เหรออ๋อต้นเทรนต้นเทรน
ที่ หนึ่งบาทสามสิบสอง พีรพัฒน์เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายน้ำยาทำความสะอาดและน้ำยาฆ่าเชื้อ ภาพรวมบริษัทมีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ สิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ
ประพัฒน์ทรงกราฟสวยครับ โอ้พ่ออุตส่าห์ใส่มุก
แนวรับ หนึ่งบาทสี่สิบเก้า สตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทหกสิบห้า สตางค์ ถ้าทะลุได้จะเป็น หนึ่งบาทเจ็ดสิบสี่ สตางค์ค่ะ
เปิดที่หนึ่งบาทห้าสิบครับขึ้นไปสูงสุดที่หนึ่งบาทห้าสิบเก้าแล้วก็ลงมาปิดที่หนึ่งบาทห้าสิบเจ็ดครับไปรอกับ อี เอ แปดสิบเก้านะ หนึ่งบาทหกสิบหกสตางค์ครับแล้วก็มี อี เอ็ม เอ สองร้อยจะเป็นหนึ่งบาทเจ็ดสิบสองสตางค์ครับสำหรับสาย อี เอ็ม เอ นะครับ อาร์ เอส ไอ ห้าสิบเจ็ดจุดสามสองครับ volume ซื้อเข้า ห้าจุดสาม ล้านขายออก สี่จุดเก้า ล้าน เอ ที ซี เก้าแสนครับ
ส่วนงบของพีรพัฒน์มีกำไรค่ะ
แล้วทรงกราฟสวยด้วยนะ
ใช่
จุดที่เรียกว่าสวยก็คือยกตัวแล้วมี volume เข้ารองรับนะครับตรงนี้ทำให้เขาดูสวยนะ เหมาะสำหรับสาย วี ไอ เหมือนกันนะครับสำหรับพีรพัฒน์ ตัวต่อไป ตัวนี้น่าจะมากับน้ำและก็มากับดิจิตอล
<laughs>
โกลบอลครับ
โกลบอลราคา สิบห้าบาทยี่สิบสตางค์บวกสิบสตางค์ค่ะ
โกลบอลมี banker เข้าเก็บ วันที่สิบหกสิงหานะครับแล้วก็ตอนนี้ไปรอเบรก เดี๋ยวพูดแนวรับก่อน แนวรับ สิบสี่บาทห้าสิบสตางค์ครับตานจะเป็นสิบหกบาทครับถ้าเบรกได้ก็ลุ้น rebound เหมือนกันนะครับเพราะ time frame week นี่ยังเป็น sideway down นะ
อ่ะ
ยังไม่กลับนะครับ
สิบห้าพูดหรือยัง
time frame สิบห้า
ใช่
time frame สิบห้า
ก็มี
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรมี banker เข้าตอน
ไม่มีอะไรไซเวย์
วันนี้วันเมื่อวานวันเวลาบ่ายสองสิบห้าใช่ไหม
โกลบอลเป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับศูนย์บริการวัสดุก่อสร้าง
อ๋อ
ภาพรวมบริษัท
โกลบอลเฮาอ่ะ
มีกำไรและมีปันผล มี value รายได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทค่ะ แนวรับ สิบสี่บาทห้าสิบสตางค์ แนวต้าน สิบหกบาท ถ้าทะลุได้จะเป็น สิบเจ็ดบาทยี่สิบ ค่ะ
ก็ไปลุ้นรอลุ้นเบรก อี เอ สองร้อยของเขาก็คือ สิบห้าบาทห้าสิบสาม
ถูกต้อง
ครับถ้าเบรกได้ก็น่าสนใจครับก็วันนี้ขึ้นไปชน ขึ้นไปชน สิบห้าบาทห้าสิบ แล้วหล่นครับเปิดที่ สิบห้าบาทสิบ ครับขึ้นไปสูงสุดที่ สิบห้าบาทห้าสิบ แล้วก็ลงมาปิดที่ สิบห้าบาทยี่สิบ ลุ้นเบรกครับ ลุ้นเบรก อี เอ็ม เอ สองร้อยนะเพราะว่าเขา ยืนอยู่บนเส้น อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า พอดี
อ่ะโอเค
ครับ แล้วก็ลุ้นเบรก สิบห้าจุดห้าสาม ครับขายใส่ ห้าสิบจุดแปดเจ็ด ครับ volume ซื้อเข้า สามจุดแปด ล้านขายออก สี่จุดเก้า ล้าน เอ ที ซี หนึ่ง ล้านครับ
ส่วนงบของโกลบอลมีกำไรค่ะ
แต่ว่า Global มีกับ The Gang มีข่าวนะครับ
ใช่ ประมาณเจ็ดตัว
อ่ามีข่าวว่า หุ้นค้าปลีกเด้ง รับรัฐแจกเงินหมื่น ดิจิตไม่ใช่เงินสดดิเงินสดใช่ไหมไม่ใช่เงินดิจิตอลนะ
อ่ะ
กลุ่มเปราะบางวันแรกนะครับหนุนยอดขายพุ่งนะก็จะมีเจ็ดตัวก็คือ Home Pro ดู Home ซี พี โอ Global อยู่ด้วยใช่ไหม บีเจ
ใช่
ซี ซี อาร์ ซี แล้วก็ โอ เอส พี ครับ
โอเค
อันนี้ข่าวนี้เราจะลงในกลุ่มไลน์นะครับ
ค่ะค่ะจากข่าวหุ้นค่ะ
ครับ
<coughs> ลาดวัน
ตัวสุดท้าย ชนเซลลิ่งนะใช่ไหม
อย่าใช่
นี่พ่อไม่ชอบตัวนี้เท่าไหร่พ่อชอบอีกตัว
มันมีชนสองตัวเหรอ
ใช่ครับตัวนี้แป๊บครับ พี เอ พี ครับ
แป๊บราคาสองบาทสี่สิบแปดสตางค์บวกห้าสิบแปดสตางค์ค่ะ
ครับ ก็ต้องไปดู time frame ห้านาทีแหละว่าชนตอนไหนก็ชนเช้า ใช่ไหม
ใช่
ชนตอน สิบเอ็ดโมงครับ ก็น่าสนใจเหมือนกันสำหรับ พี เอ พี ปกติเขาจะไม่ลิงวันเดียวนะ
อ่ะ
อ่า ตามที่ทราบนะครับ ตามที่จำได้นะ ก็จะไม่ลิงวันเดียวสำหรับ พี เอ พี ครับ วันนี้เป็นวันลิงวันแรกใช่ไหม
ใช่
โอเคครับ ก็เลยดูน่าสนใจชนลิงตอน สิบเอ็ดโมง เดี๋ยวไปดู
พี เอ พี เป็นหุ้น sideway เป็นหุ้นเกี่ยวกับผลิตและจำหน่ายท่อเหล็ก ภาพรวมบริษัทขาดทุนและไม่มีปันผล มี value ระดับอยู่ที่ แปด ล้านบาทค่ะ แนวรับ สองบาทสามสิบสี่ สตางค์ แนวต้าน All Time High เปิด ceiling ใหม่ไปที่ สามบาทยี่สิบสอง สตางค์ค่ะ
เปิดที่หนึ่งบาทเก้าสิบสองครับ คอน volume ค่อนข้างเบาแล้วก็ค่อนข้างซิ่งด้วยเนาะ
ใช่
ครับ แล้วก็ขึ้นไปสูงสุดที่สองบาทสี่สิบแปดตอน สิบเอ็ดโมงชน ceiling ครับ ก็น่ากลัวเหมือนกันนะ ใครซิ่งไม่ทันไม่แนะนำเนาะ
อ่ะ
ครับ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ แปดสิบสามจุดหนึ่งศูนย์ ครับ volume ซื้อเข้า หนึ่งจุดห้า ล้าน ขายออก หนึ่งจุดเก้า ล้าน เอ ที ซี หนึ่งแสน ครับ
ส่วนงบของแอปขาดทุนค่ะ แล้วก็มีหุ้นอีกตัวหนึ่งที่ชน ceiling ก็คือ แอล ดี ซี
ตัวนี้ก็ไม่ลิงวันเดียว แต่ว่า
อ่ะ
volume เบาด้วยกันทั้งคู่นะครับ
ถูกต้อง
ครับ
โอเค
ครับ
ตอนนี้ก็เปิด ceiling ใหม่ไปที่ แปดสิบเก้า สตางค์ค่ะ
แอล ดี ซี เนี่ยเหรอ
ใช่
โอเคครับ หมดข่าวหุ้น
หมดหุ้นแล้ว
โอเคครับ
มีขาหุ้นบิ๊กมีขาหุ้น big lot เข้าก็คือ บี อี เอ็ม หนึ่งร้อยแปด ล้านบาท
อืม
ซี พี โอ เก้าสิบเก้า
ไม่ใช่ ซี พี โอ สุภาลัย
อ๋อ สุภาลัย เก้าสิบเก้า
เออ
วี จี ไอ เก้าสิบเจ็ด บ้านปู เจ็ดสิบ
อ่า วี จี ไอ นี่น่าสนใจ
บีดีเอ็ม
ครับ
เอส ห้าสิบแปด เอ ดับเบิลยู ซี สี่สิบสอง
ครับ
อาร์ เอส สามสิบเจ็ด
พอแล้ว
พอแล้วแค่นี้แหละ
ครับ โอเค คนซีด้วยใจโชคดีวันพฤหัสครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แต่ตัวหุ้นกลุ่มเจ็ดตัวเมื่อกี้มี big lot เข้าเกือบทุกตัวนะ
เหรอ
ใช่